ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ เราปั่นจักรยานอยู่บริเวณกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ เพื่อไปดูทะเลหมอกเช้าๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ นี่คือพาหนะคู่ใจแล้วนะครับ แวะไหว้พระกันก่อน ด้านหน้านะครับก็จะเป็นวิวทะเลหมอกนะครับ ไหว้พระกันก่อนนะครับ เป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ ด้านหน้าองค์พระหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ จะเป็นวิวทะเลหมอกนะครับ บรรยากาศยามเช้าสวยมากครับ แล้วก็ด้านขวามือเราก็จะเป็นกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ ถัดไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำหรืออ่างกักน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้เรากำลังปั่นจักรยานไปที่กังหันลมนะครับ สังเกตได้ว่ามีคนวิ่งออกกำลังกายนะครับ เช้าๆนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่ปั่นจักรยานเหมือนผมนะครับ จักรยานก็ ราคาให้เช่านะครับ มีให้เช่านะครับ ราคา สี่สิบบาทนะครับ จะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ ยังมีหมอกปกคลุมเต็มอยู่เลยครับ เราใกล้ถึงกังหันลมแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณกังหันลมแล้วนะครับ โอ้โห วิวมุมนี้สวยกว่าเยอะเลยนะครับ หากมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อยากให้ทุกท่านมาดูด้วยตาเปล่านะครับ หมอกที่นี่นะครับ จะเรียกว่าเป็นก้อนเมฆก็ว่าได้นะครับ โอ้สวยมากนะครับ ใครมีโอกาสก็แวะมานะครับ กังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูแค่เท่านี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆมาดูเองนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวปั่นจักรยานชิวๆก่อนนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ